ส่วน Bright ก็ เป็นห่วงเรื่อง การใช้ชีวิตการวางตัวและคำพูดนะน้อง ก็จะบอกว่า รักน้องอ่ะคือเนาะอย่างว่าเราเป็นคนบ้านเดียวกัน แล้วก็เป็นห่วงในหลาย ๆ เรื่องนะ Bright นะก็คำพูดวะเวอะโคตรเคิดอะไรก็ เพลาๆไว้ซะบ้างเดี๋ยวมันจะติดไปจนถึง จบซีซั่นแล้ว เวลาใครถามแกก็ไปวะใส่เขาอย่างนี้นี่ก็ไม่ได้นะ แล้วก็อยากจะให้ มีสมาธิและสติเหมือนก่อนๆในทุกๆวีคที่ผ่านมา เอาสติมาอยู่กับงานให้มากกว่าที่จะไปคิดเรื่องอื่นๆ ก็อยากจะบอกว่า แกเป็นคนที่ทำโชว์ดี เป็นคนร้องเพลงดี เป็นคนเป็นเด็กมีความสามารถ เป็นคนที่หัวไวแล้วก็รับอะไรไวมาก ก็อยากจะให้ Bright เนี่ย ทำตรงนี้ให้มันดีต่อไปเรื่อยๆ โฟกัสให้ถูกที่ พี่เชื่อแน่ว่า Bright เนี่ย จะต้องเป็น หนึ่งในสาม เท่าที่พี่เดานะ <laughs> ก็อยากจะให้สู้ต่อไปแล้วก็ อะไรที่มันมาทำให้รบกวนจิตใจก็โยนมันออกไปบ้างนะ แล้วก็โพสต์อิทเนี่ยไม่ต้องส่งกันทุกคืนนะ เพราะว่า สงสารคนอื่นเขาบ้างจะหลับจะนอนกันนะ ก็ ไม่มีอะไรหรอกไบร์ทพี่ก็ไม่ห่วงอะไรนอกจาก การใช้ชีวิตบางส่วน บาง บางอากัปกิริยาก็อยากจะให้ไบร์ทค่อยๆปรับ แล้วก็พี่ออกมาแล้วก็ไม่มีใครคอยไปเปิดหน้าผากแกคอยไปล้อว่า ฟันเหยินบ้างหน้าผากสูงบ้างไม่มีใครคอยติดขนตาให้แก ไม่มีใครคอยเป่าผมด้วยกัน ไม่มีใครคอยส่งโฟมล้างหน้าให้ ในห้องน้ำอย่างนี้ก็ ดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน อีกไม่นานก็ได้เจอกันแล้วสู้ๆน้องรัก